ได้ครับ สวัสดียามเช้าที่สปป.ลาวครับวันนี้ผมเข้าลาวมาแล้วครับก็ นอนกับรถมานะแล้วก็มาถึงที่ด่านประมาณตี 3แล้วก็นอนบนรถรอกันจนถึงประมาณ7 โมงเช้ากว่าจะได้ลงรถ ก็ได้จิบบรรยากาศอีกครั้งกับการเดินทาง จากฮานอยมาลาวนะผมเคยนั่งจากเวียงจันทน์เลยนะไป ลงที่ฮานอย1 วัน 1 คืนเต็มๆแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ลงเวียงจันทน์นะผมจะไปลงที่ไหนไม่รู้แต่ว่ารถเนี่ยจะจอดให้เราโยกรถหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยเราสื่อสารกับคนเวียดแต่ว่าตอนที่ผมซื้อตั๋ว ticket เนี่ย ลงที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างไม่ใช่ถูกนะครับแต่ว่าก็เป็นราคาโดยมาตรฐานของนักท่องเที่ยวทั่วๆไปเป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ตอนที่มาขึ้นรถเนี่ยเขามีการสับให้น่าจะเป็นเอเจนซี่นายหน้ามาส่งเราขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ไม่ happy เลย ผมนี่มีแต่กระเป๋าเต็มตัวเลยเพราะว่าเขาเอารถเล็กๆมารับแล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะแล้วก็เบียดกัน แล้วก็กระเป๋าแต่คนใหญ่มากของผมมา4-5ลูกแล้วก็ที่สำคัญพอมาลงรถปั๊บเนี่ยรถที่เรามาก็เป็นรถนอนก็จริง แต่ว่าคราวนี้ผู้โดยสารเต็มเลยเราจองด้านหน้าแต่ได้นอนด้านหลังก็มาดูบรรยากาศชีวิตการเดินทางของอันแน่ทัวร์นะครับ สำหรับเช้านี้ตื่นมาก็อยู่ที่ด่านลาวบาวนะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมได้กลับมาด่านนี้นะแล้วก็ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าเพราะว่า สงสารน้องแป้งอยู่นะเหนื่อยจริง ผมก็เล่นโทรศัพท์ไปอยู่บนรถจนเที่ยงคืนถึงจะได้นอนหลับน้องแป้งก็กินยาก็หลับบ้างไม่หลับบ้างแต่ดีหน่อยช่วงที่มีโค้งอะเราหลับก็สนิทแต่ว่ามันจะตื่นตอนที่ว่าแขนมันหลุดไปข้างๆซ้ายข้างขวาเพราะมันเซไปเซมาใช่ไหมน้องแป้งรู้ตัวปะ แต่ว่าคราวเนี้ยที่นอนของผมอะมันนอนตรงกลางคราวเนี้ยมันพิงไม่ได้อย่างน้องแป้งอะไปพิงติดกำแพงได้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่คราวนี้น้องแป้งอะสบายเราสบายเลยพิงติดกำแพงของผมเนี่ยกลัวหล่นมากแล้วปรากฏว่าผมเอาโน้ตบุ๊กอะกระเป๋าโน้ตบุ๊กใหญ่ไว้ที่ขาใช่ไหมแล้วก็กระเป๋าสะพายอีกลูกหนึ่งคิดดูดิ ผมก็ห่วงเรื่องโน้ตบุ๊กจะพังอะไรเงี้ยแล้วก็ กล้องก็กำลังจะพังนะครับก็เลยต้อง รักษา
นี่รถคันนี้เรานั่งมา
ตลอด ไม่ไปแล้วเมื่อกี้ฮานอยไปแล้ว
อันนี้
ไม่ใช่เราก็นั่งคันสีส้ม่
ใช จำคนขับได้ไหมล่ะ
ที่จำได้อยู่แต่เขาก็แบบ
นี่ไงแขกก็อันนี้ไง
เออใช่ใช่มาแล้ว
จำได้ไหม
เออใช่คันนี้สีชมพู ไม่ต้องรีบเขาจอดเขาจอดเขาจอด
มาแล้วมาแล้วระวัง
ราคาก็เป็นร้านบ้านๆอยู่ที่ด่านชายแดนนะครับน้องแป้งกินแล้วนะบอกก่อนน้องแป้งไม่กิน
ถ้วยเดียว
เอา
ถ้วยเดียวถ้วยเดียว
สั่งถ้วยเดียวให้ อ่ะถ้วยเดียว เป็นเฝอเนื้อสูตรเดิม ก็เขาจะมีผักมาให้ก็สูตรนี้เลยจิ้มกะปิ แต่จะต้องเปลี่ยนซิมใช้ซิมเรา ตอนนี้ใช้ซิมเวียดอยู่แล้วก็แบตหมดแล้ว ไปเอาคลิปได้เพราะแพ็กเกจมันมีเยอะอยู่
อันนี้ซื้อบัตรเติมเงิน
เมื่อกี้มีบัตรเติมเงินขายเมื่อกี้
ตรงนี้ก็มี
คือบัตรเติมเงิน
เรียกน้องคนมา
เอาขึ้นมา เมื่อคืนผมไม่ได้กินข้าวนะบอกก่อนนะ เมื่อคืนผมไม่ได้กินข้าวเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวแล้วก็ อยู่ในความร้อนมากแล้วก็ทำได้ดีอยู่แต่น้องแป้งคือเมื่อคืนก็กินตอนประมาณกี่ทุ่มน้องแป้งก่อนนอน2 ทุ่ม น้องแป้งกินตลอดตอนทุ่มเราก็กิน แล้วก็เมื่อเช้าก็กิน นี่ผมกินกลัวว่ามันจะ ต้องอยู่อีกไกลไม่ปิดเพลงไว้ กินอะไรมีการ์ดเติมเงินปะ แมน
เอาเลขเก้า
บัตรหลักเก้า
เอา10,000
หลักเก้า
เอาหลักเก้าเลขเก้าอะ
ตกลงหลักเก้าหลักห้าหลักเก้าใช่ปะ
10,000
เอา10,000
10,000เขาไม่รู้
เอาสักสอง เอาไปมีตังค์พอใช่ไหม
นี่
เติมหน่อยดีกว่า ขาดความหวานไปเยอะรู้สึกตัวเองผอมไปมากเลย
พี่ได้เมื่อกี้แบงค์หมื่นเขาให้พี่มาใช่ไหม
เออ
ให้แบงค์ย่อยไปก่อนเลย
มันเดี๋ยวจ่ายค่าเปิดแล้ว
เดี๋ยวจ่ายให้
พี่จะเอาสักสองใบพี่น่าจะ น้องแป้งอ่ะเหลืออยู่เพราะว่าน้องแป้งเติมไป20,000นะ
มันหมดวันแล้วไง
ไม่หมดเออ
พี่จะเอาอีกไหม
เอาอีกใบเอาอีกใบเอา10,000อีกใบก็ได้เดี๋ยวพี่จ่าย หลักเก้าน้องแป้งเอามา โอ้รถออกมาเต็มเลยว่ะ น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกมาอยู่ที่ชายแดนเวียดนามลาวที่เกาเจ้า บอกมาแล้ว ไม่มีมะนาวนะแต่ว่ามีมะเขือ ผู้โดยสารที่นู้นก็มากินฝั่งนี้อีกนะ ตอนแต่ก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะแป้งนะ นั่นแหละข้าวเหนียวหมูปิ้งตรงนู้น ข้างหลัง
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งน้อยหนึ่งก็ดีนะ
แป้งจะไปเลือกไหม แล้วพี่เลือกให้พี่ไปเลือกให้
พี่ไปเลือกมาก็ได้อันนิดเดียวเอาแบบประมาณ 5,000ก็ได้
ตัง ไม่มี ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งน้องแป้งนะครับ ข้าวเหนียว5,000โอ้โหไม้เท่าไหร่น้ำหมูน่าจะ10,000
มีงัววะ ยังแก้วแอม
หมูหรือเนื้อ หมูหรือเนื้อ
มี พอดี28,000
เนื้อ เอ้ย มีเนื้อบ่เนื้อปิ้งอันไหนเนื้อ
อันนี้เนื้ออันนี้หมู
เนื้ออย่างเนื้อควายเนื้อวัว
เนื้องัว
เท่าใดนะ
10,000 กีบ
สองอันของตอนเนาะได้ไง
คือกัน อันนี้เนื้อหมูอันนี้เนื้องัว
แล้วข้าวเหนียวสัก5,000ได้ปะ
ได้ใส่จานปะ
ใส่ถุงดีกว่าเผื่อไปกินบนรถเนาะ แล้วก็ มีแจ่วมีกุนเชียงครับก็ซื้อไว้สำรอง เวลาเดินทางก็ดีนะโอเคใส่ดมดูได้เลย
แยกให้
อยากให้ออกขอบใจหลายเด้อ
ค่ะ
อ๋อ เจ้าอันนี้แถมฟรีเพราะรู้ว่า
แถมฟรี
แถมให้จักหน่อยเนาะเอาไปจิ้มจิ้มจ้ำข้าวเหนียวอ๋อ
ได้ แจ่วนี่แถมฟรี
เราจะกินแจ่วของคนลาวเด้อ เดี๋ยวออก
15,000
ใส่หลาย
ขอบใจ
อ๋อไปหานางเอกของเรา เมื่อกี้นี่ร้านทำไอ้นี่ทำเฝอที่ผมกินอยู่น้องแป้งลองดู มีแจ่วแถมฟรี
เหรอ
ลองกินดูถูกใจว่า
5,000เหรอ 15,000เลยเหรอ
10,000ก็บอกแล้วอย่างน้อยต้อง10,000 3 ชิ้นมันเป็นแนวรอยต่ออยู่แล้วมันก็ของขายอะไรก็ลำบาก กินได้เลยกินไม่ลองท้องแป้งมันเป็นข้าว ข้าวเหนียวฟรีเจ้าลองดูดิอร่อยไหม
น้ำพริกมะเขือส้ม ไปกินบนรถก็ได้
เอออ๋อบอกว่ามันรส
อืม
เพราะว่าเราต้องเรื่องอ่ะ
ใช่
น้องแป้งข้าวเหนียวอร่อยไหม
อร่อย
แต่ว่าซื้อไปอีกก็5,000ก็ได้นะ
อืม5,000ก็ได้
แล้วก็แจ่วก็เอาขึ้นรถไปพกติดตัวไปเลยหิวแต่ว่าน้ำพอไหม
อ๋อ
พอนะ รถมาจอดรอแล้วครับด้านหน้าแล้วผมขอวอล์ก10 นาทีเพื่อไม่ให้ หลายๆคนเป็นห่วงแล้วก็หลายๆคนไม่ต้องคิดถึง
จริงไม่ซื้อก็ได้นะ
นี่ก็พอมันก็เยอะอยู่พี่ก็ไม่ค่อยกินหรอกพี่ไม่เน้นหรอก
เยอะพอ ไม่ต้องซื้อละ
ผักก็อร่อย อร่อยมาก ลองกินดูดิ
นี่ผักขาวตอง
เข้าปากเต็มที่เลยว่ะโอ้โหว่าอะไรไง <laughs> น้องแป้งชอบผมไม่ชอบลองกินสลัด
ไม่อร่อย
เอาให้หมดเลยผักขาวตองที่ไม่กินเลือกไปดิ
ไม่มีแล้ว
มือ น้องแป้งกินเยอะมากแต่ไม่อ้วนเนาะ กินไปสูงหมดเลย พอเราเอาไปกินบนรถ คิดว่าซื้อหมูไปสัก
ไม่เอาแล้ว
ข้างบนมันจะไปจิ้มแจ่วอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ที่นะ โทษนะเอากระเป๋าไว้กระเป๋าไหนอะ แล้วหมดยัง
เหลือนิดเดียว
ผมนั่งลงเหลือสิกระปุกอยู่หน่อยครับขับตองแล้วล่ะ
เพราะว่าเวียดนามมันไม่มีข้าวกินใช่ไหม
อืม
ไม่มีแล้ว
ฟังผมเจ้าถั่วกรอบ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  เดี๋ยวพี่ลองชิมคำดิ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำพริกนะครับ ว่าจะโดนใจไหม น้ำพริกมะเขือแจ่วแถมฟรี ไม่เกิดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ไปคลิปก็แล้วกันพี่กินหมดแล้ว แล้วก็พอแล้วไปเลยไปแล้ว ก็เฝอหมดแล้วนะซัดแต่เนื้อกับ เส้นน้ำก็นิดๆเดี๋ยวเราจะปิดคลิป การ vlog ในช่วงเวลายามเช้าที่ ด่านชายแดน ลาวบาวที่ประเทศลาวนะครับฝั่งลาวเข้ามาแล้ว เป็นอยู่ได้14 วันเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าจะยังไงดีน่าติดตามชมนะครับก็ ตอนนี้เราเที่ยวกันอยู่น่าจะมีอะไรที่สวยงามตามเรื่องเราอยู่ ก็เจอกัน